สวัสดีครับวันนี้บรรยากาศสบายๆวัน อาทิตย์นะฮะช่วงเย็นๆนะ น้าเล็กพาเดินเลาะสวนป่านะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมว่า สวนป่าช่วงนี้นะ จะมีผักอะไรที่มันออกมาบ้างนะ ก็ คงไม่กินหรอกวันนี้ <laughs> จะพาไปดูเฉยๆนะ เผื่อว่า จะได้เห็นผักอะไรดีๆกันบ้าง
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่ครับในสวนป่าตะเคียนเนี่ยก็ บรรยากาศกำลังร่มรื่นเลยฮะเนี่ย เขาก็มีการปลูกไม้หลากหลายชนิดนะฮะ เนี่ยต้นที่เห็นข้างหน้าก็เป็นต้นชะมวงโอ้โห ชะมวงนี่ก็รอยเด็ดยอดกันสงสัยมาหาเห็ดแล้วก็เนี่ย เจอยอดชะมวงก็ เก็บกันไปนะฮะนี่กำลัง ยอดสวยๆนู่นฮะ อยู่ข้างกันเนี่ยก็ยอดชะมวงฮะ เป็นต้น มันปูเนี่ยยอดกำลังสวยเลย ก็ถือว่าเป็นผักที่ รสชาติดีรสชาติมันๆนะ ให้คุณค่าทางอาหารสูงเหมือนกันนะ ก็ถือว่าเป็นผักหายากนะ ทางภาคใต้เนี่ยโอ้โหไปกินกับพวกขนมจีนอะไรเขาเนี่ยสุดยอดเลยฮะเนี่ยผักมันปู นี่ก็เป็น ผักที่มีรสเปรี้ยวเหมือนกันฮะนี่ก็คือ ใบติ้วหรือใบแต้วนะ นี่ฮะ ก็สามารถที่จะเอาไปทำเมนูอะไรที่ได้หลากหลายเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าต้มยำทำแกงได้หมดแหละนะ เป็นผัก แหนมนะ ลาบอะไรส้มตำอะไรก็ได้หมดนะเนี่ย มีหลายต้นฮะที่นี่ปลูกไว้หลายต้น อันนี้ผักกระโดนนะหลายคนอาจจะ
โอดุสิตปลูกไว้ฮะ
นึกไม่ถึงนะว่าจะมีผักกระโดนด้วยเห็นไหมฮะ เนี่ยยอดกระโดนแบบเนี้ย ที่เขาเด็ดไป จิ้มกับลาบอะรสชาติเขาฝาดๆนะ กินกับลาบกินกับไอ้พวกปลาร้าบองเนี่ย สุดยอดเลยดูฮะเนี่ยปลูกไว้ต้นเล็กๆแค่นี้ก็ มียอดเยอะเลยนะกิ่งเยอะเนี่ยนะ งั้นใครที่ คิดจะปลูกตามรั้วตามสวนเนี่ย จัดได้เลยครับนะถ้าเราไม่อยากให้สูงเราก็สามารถที่จะตัดแต่งได้นะ มาตรงนี้เจอ เพกาเตี้ย2ต้นเลยกำลังออกดอก นี่ฮะเพกาเตี้ย สามารถที่สอยกันได้ง่ายๆนะเดี๋ยวนี้ โอดุสิตก็ ปลูกไว้นะในสวนของโรงพยาบาล เนี่ยต้นแค่นี้เอง ฝักเนี่ยดกมากๆเลย วันนี้นะเล็กก็พาเลาะชมสวนนะสวนป่าเนี่ยว่ามีผักอะไรบ้างนะ ก็เห็นหลากหลายเหมือนกันนะผักป่า ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ